ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแมวเหมียวลองดูว่ามันจะได้ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั้งโทรศัพท์ลองจิ้มรูปโปรไฟล์ผมว่ามีอะไรบ้างข้อความในโปรไฟล์นี่น่าจะได้แล้วค่ะทีนี้ลองดูนะคะ วางได้ไหมเนี่ยจิ้มที่รูปผมว่าอะไรบ้างข้อความในรูปโปรไฟล์ลองดูนะคะปักหมุดรายงานนำออกไปที่ช่อง ช่องตรงนี้นำผู้ดูแลออกไปที่ช่องปักหมุดข้อความรายงาน เดี๋ยวแมวเหมียวลองดูก่อนเด้อว่ามันจะเข้าได้ยังไงว่า เพิ่มผู้กำลังรอผู้เข้าร่วม แต่ว่า โอเคพี่พี่มันมันเข้าไม่ได้ค่ะตรงนั้นนะมันอ่ามันเข้าไม่ได้ไม่เข้าไปเจอกันเลย เดี๋ยวแมวเหมียวลองดูว่าเราจะแชทจิ้มตรงนั้นได้ยังไงแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยอยากเรียนรู้ก็อย่างนี้แหละค่ะต้องครั้งแรกก็จะวุ่นวายนิดหน่อยหาที่หาที่คัดลอกก่อนกำลังรอผู้เข้าร่วมบังเอิญผู้เข้าร่วมก็ไม่ให้ความร่วมมือ <laughs> กลับไปก่อนนะคะไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันไว้นะคะก็ส่งลิงก์ไปอ้าวทำไมมันไม่ทำงานเลยล่ะคะเนี่ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อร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 อกันอยู่ครับอ่าแชร์แชร์ไปที่ไหนล่ะทีนี้แชร์มันมีแชร์ <laughs> แชทสดระบบจะแสดงข้อความทั้งหมดไม่มีซ่อนข้อความแชท Top Chat ระบบอาจซ่อนข้อความบางรายการเช่นข้อความที่อาจเป็นสแปมไม่มีไม่มีไม่มีนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาทางหาทางอยู่หาทางอยู่กำลังรอผู้เข้าร่วมนะหลายๆคนก็มารอลุ้นกับแม่เหมียวนะมันมันเห็นที่ที่เราจะเพิ่มผู้ร่วมอยู่เพียงแต่ว่าอ่าคัดลอกมาแล้วก็พี่บ่าวครับผมเป็นเนาะพี่บ่าวเราก็ลุ้นกันมากเลยนะกำหนดผู้ใช้ในระยะหมดเวลาซ่อนผู้ใช้นี้นำผู้นี้ออกยกเลิกเอ๊ะมันจะทำยังไงให้กับพี่บ่าวได้เนาะนี่มันอ่าอ่าบังเอิญว่า iPad แมวเหมียวมันล็อกเยอะพี่บ่าวเพราะว่านักเรียนมีนักเรียนเรียนเรียนด้วยกัน <laughs> มันเยอะมากก็เลยไม่สามารถเปิดตรงนั้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวแมวเหมียวลองดูว่ามันจะวางได้ไหมเดี๋ยวแมวเหมียวทองทักอะไรไปก่อนในแชทนี้นะคะอือฮึเดี๋ยวลองดูก่อนเด้อสวัสดีค่ะก่อนนะคะได้ไหมเอออืม แมวเหมียวพยายามที่อยากอยากจะวางลิงก์ตัวนี้นะคะ อยากจะวางลิงก์ตัวนี้พอดีว่าเชิญไปแล้วหนึ่งคน เราต้องเอาคำเชิญตัวนั้นออกไหมเนาะ อือฮึ มันไม่สามารถก๊อปมาวางตรงที่จาก iPad นี้มาวางที่ iPad นี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวลองดูว่ามันขึ้นวางไหม เอ้ย เอ้ย ไม่สามารถทำได้เลยพี่บ่าวเรา นะคะ ไม่ได้เลย หาใครเนาะพี่บ่าวเราเป็นเพื่อนกันใน <laughs> ในเฟซบุ๊กก่อนไหม หาแม่เหมียวก็หายากอีกเด้อในเฟซบุ๊ก หาแม่เหมียวก็หายากอีก โอ้ยตาย อยากเรียนรู้แต่ก็ทำ บังเอิญไอ้คนที่เราเชิญก็กลับบ้านไปซะนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอยู่นะคะ พยายามอยู่ว่าเราจะเชิญกัน เปิดแฟลช ปิดไมโครโฟน มีอยู่ค่ะเพิ่มเพิ่มผู้ร่วม เพียงแต่ว่ามันมันไม่สามารถที่จะขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ได้ มันไม่สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้พี่บ่าวเอ้ย ยกเว้นว่าเราจะเป็นเพื่อนกันใน <laughs> ในเฟซหรือในไลน์ก่อน ในเฟซหรือในไลน์ก่อนมันถึงจะไปได้ หรือว่าเดี๋ยวดูดูก่อนเด้อ คือถ้ากดไปที่ช่องของพี่บ่าวทองใบนะ มันก็จะมีไปที่ช่อง ไปที่ช่องปักหมุดข้อความรายงานนำออกกำหนดผู้ใช้อยู่ในระยะหมดเวลา ซ่อนผู้ใช้แล้วก็นำผู้ดูแลออกมีแค่นี้ค่ะพี่ มันไม่มีอย่างอื่นเลยนะคะ ก็เลยงงๆอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว รู้แล้วล่ะคือตอนเนี้ยเราจะต้องเป็นเพื่อนกัน คือข้อสำคัญของตัวการเป็นไลฟ์ไลฟ์ตัวเนี้ยที่เราจะเชิญคนนั้นน่ะ เราต้องเป็นเพื่อนเขาแมวเหมียวว่านะ ต้องเป็นเพื่อนเขาในเฟซในไลน์หรือในอะไรก็แล้วก็แล้วก็แล้วแต่ เพราะว่าตรงที่เราเพิ่มตัวเนี้ยตรงที่สามจุดนะคะ มันบอกว่าบันทึกไฮไลท์